สวัสดีจ้าทุกคน พี่น้องจ๋า วันนี้เจ้อก็เป็นคนเอาถ่านนะคะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ มื้อนี้สิมาเปิดเตาจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้จะมาเปิดเตาถ่านนะคะ หลังจากที่เผามาหลายวันค่ะพี่น้องจ๋า เจ้อบ่ได้เผาดอกจ้า ลุงเผา มื้อนี้สิมาเปิดให้เบิ่งเด้อว่าข้างในจะเป็นถ่านหรือจะเป็นขี้เถ้านะคะ ไปชมกันเลยจ้า ลุ้นค่ะพี่น้อง ลุ้น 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 ลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะ ชมกันเลยค่ะทุกคน <laughs> เป็นแผ่นเลยค่ะ มาดูว่ามันจะมีไหมคะ น่าจะมีแหละเนาะ ว้าว พี่น้อง มีถ่านอยู่จ้าทุกคน มีถ่านอยู่นะ เป็นคนเอาถ่านอยู่นะคะ คือแบบดีมากเลยนะคะ ข้างในน่ะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะคะ เป็นแผ่นเลยค่ะพี่น้อง คือเราเอาดินกลบไว้ค่ะพี่น้องจ๋า เราต้องเอาออกก่อนเนาะ ค่ะ ออกจากทางถ่านก่อนนะคะ คือดินหนักมากเลยพี่น้อง ดินหนักมากเลยนะคะทุกคน แซะออกค่ะพี่น้อง แซะออก เดี๋ยวเราจะได้เอาอะไรขึ้น เอาอะไรนะ เอาถ่านออกนะจ้ะ ไงทวนๆ ค่ะ โอ้โห พี่น้อง เป็นก้อนอยู่นะ โคนเป็นก้อนอยู่นะ เป็นแท่ง เป็นแท่งสวยเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ไม้แต่บ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะ ไม้ใหญ่ก็มี ไม้เล็กก็มีค่ะ นี่ก็คือเป็นไม้ยูคาค่ะทุกคน ไม้ยูคานะคะ ส่วนมากจะเป็นแหนงค่ะพี่น้อง ต้นมันเอาไปขายแล้วนะ เอาแหนงที่มันแบบ อันนี้ค่ะพี่น้อง มาชมกันใกล้ๆ เลยจ้า คน มาเบิ่งกันใกล้ๆ ด้วยค่ะ ว่าจะเป็นถ่านดีแค่ไหนนะคะ นี่เป็นถ่านไม้ยูคาค่ะทุกคน นี่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้าพี่น้อง เป็นแท่งเลยนะ เป็นแท่งเลยนะ เผาถ่านไว้ใช้เองค่ะทุกคน โอ้ แสง แสงค่ะพี่น้อง เผาถ่านไว้ใช้เองจ้า พี่น้องจ้า เผาถ่านไว้ใช้เอง ถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะ ไม่รู้ว่าสอบเท่าไหร่นะคะ 100 กว่าบาทเลยนะคะพี่น้องจ๋า กระสอบปุ๋ยนะคะ 100 กว่าบาท 100 กว่าก็ไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่นะคะ น่าจะกว่า 50 60 นี่แหละมั้งเนาะ น่าจะใช่แหละพี่น้อง เป็นแท่งแบบนี้เลยนะ เป็นแท่งสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า เป็นแท่งสวยงาม ฝั่งนู่นน่ะอาจจะเป็นแบบมีเถ้าหน่อยนึงค่ะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นแบบเป็นในดีๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ คือแบบว่าสวยงามค่ะทุกคน คือไม้จะไม่ใหญ่มากค่ะ ไม้จะเป็นไม้เล็กค่ะพี่น้องจ๋า คือแบบว่าเราเอาต้นเขาน่ะไปขายค่ะพี่น้องจ๋า ต้นใหญ่ๆไปขาย มันจะเหลือแบบกิ่งเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋า กิ่งเล็กๆ ถ้ามันเล็กมากเราก็ไปทำฟืนค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ามันแบบใหญ่ใหญ่นิดนึงเราก็เอามาเผาถ่านค่ะพี่น้อง เราเผาถ่านไว้ใช้เองนะคะทุกคน ฟืนเราก็มีไว้ใช้เองค่ะ คือเราไม่ต้องซื้อค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราก็ปลูกไม้ค่ะพี่น้องจ๋า ปลูกไม้ยูคาค่ะพี่น้อง ถึงเวลาเราก็ตัดนะคะ แบบพี่น้องเบิ่ง ก็คือดีแหละค่ะพี่น้อง ดีงามแหละค่ะ บ่เป็นเถ้าค่ะ เป็นก้อนดีอยู่ค่ะพี่น้อง สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ ติดต่อเจ้ยได้นะคะ พี่น้องจ๋า มาเอาอยู่บ้านก็จะถูกลงแน่ 5 บาท ถ้าเอาไปส่งเนี่ยก็จะแพงแน่ 10 บาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง สวยไหมคะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดเตาถ่านค่ะพี่น้องจ๋า เปิดเตาถ่านมาให้ดูว่าข้างในมันจะเป็นแบบ เป็นก้อนดีบ่ เป็นแท่งดีบ่ หรือว่าจะเป็นขี้เถ้านะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า